สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่ วัดปู่ดำหรือวัดบ้านวัดป่าบ้านเรา ตำบลแค้นใหญ่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอำเภอเมืองเจ๊แดงเขามาเนาะค่ะ ก็มาไหว้พระ องค์พระประธานน้ำกันค่ะท่านผู้ชม แต่ยินเสียงล่ำลือเพิ่นเบิ่งตาสร้างของเพิ่นเนาะเจ๊แดงก็มาเบิ่งเองเดี๋ยวไปกราบปู่น้ำกันค่ะ ท่านผู้ชม
เป็นบ่
ค่ะค่ะค่ะเอาเสียงปู่เว้าเรื่องพุ่ม
อืม
พุ่ม
เรื่องภูมิติโอ้ยเรื่องภูมิมันก็
พุ่มนี่ล่ะ
ตั้งมาหลายร้อยปีแล้วล่ะก็เอออาจสิเป็นร้อยปีคือจั่งใดก็บ่รู้ดอกหม้องนี้ก็ได้แต่ว่าเขาทิ้งร้างไว้ ยี่สิบกว่าปี
อืม
ก็เลยได้มาอยู่ ก็ไปบุกเบิกหม้องหั้นแหน่หม้องนี้แหน่หลายหม้องอยู่ดอกไปสร้างไปแปลง
ค่ะ
ก็เลยได้มาอยู่นี่ละ
ค่ะ
<coughs> เขาร้างทิ้งร้างไว้ยี่สิบกว่าปีก็เลยมาพลิกมา นี่อยู่นี่แหละมา ถากมาถางมานั่นครับพี่น้องทหารหารเฮาล่ะ
อืม
แล้วบัดที่นี่ก็ มาอยู่ก็ มันเป็นเบิ่งเบิ่งแล้วมันเป็นภูมิสิมาแต่เก่าเป็นภูมิทางโชคอยู่ดอกอ่าตามพี่น้อง
ค่ะ
บ้านนี้สมัยหลวงพ่อวันแต่สมัยหลวงพ่อวันมาอยู่บ่นบ่
หลวงพ่อวัน
เอ่อ หลวงพ่อวันนี่นามสกุลบ่รู้นะหลวงหลวงหลวงพ่อบ่ฮู้เด้
วัดถ้ำพ่วงบ่ อ๋อค่ะ
<coughs> ไม่ออกหลวงพ่อบ่ฮู้เด้ แต่บ่ฮู้แต่ว่า ภูมินี่เก่งทางนี้อยู่ตามเท่าที่สืบประวัติมามันก็เก่งทางนี้อยู่เป็นมาแต่ยุคแต่ต้นแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ซึ่งว่าคันนี้ถามว่า วัดเขาทิ้งร้างไว้มาบุกเบิกแต่หึงมาบุกเบิกแต่ปีห้าเจ็ด
อ๋อปู่มาอยู่ปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเลยแม่นเขามาปีห้าเจ็ดเลย
ค่ะ
บุกเบิกพุ่นละก็นั้นมาแต่พุ่นละ ก็มีประสบการณ์แปลกๆกันถามว่าเกี่ยวกับโชค เกี่ยวกับโชคลาภ หาบหวยนี่ก็ดีก็ก็บ่ได้ว่าอันนั้นเนาะคันแต่แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าเกี่ยวกับโชคลาภอย่างนี้แหละแต่ว่าหลวงปู่ตัวหลวงพ่อเองก็บ่ได้ไปนั่นดอก
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแต่โยมเขาพากันมาเบิ่งเอาขูดเอาดูเอาบางคนเขาก็มา อ่าเสี่ยงทำเอาหลวงพ่อก็บ่ได้สอนให้คนงมงายดอกอืมก็แล้วแต่ความเชื่อก็ว่ามันเขาเจ้าก็
เมื่อปู่โทรไปนั่นเมื่อปู่โทรไปได้ทายเอาปู่ลงอยู่ค่ะปู่เบิ่งบ่
เป็นได้
ปู่เบิ่งบ่เจ๊แดงเอาปู่ลงอยู่ได้เมื่อปู่โทรไปหาเฮฮาน่ะเจ๊แดงอยู่นั่นพอดี
โอ้เดี๋ยวค่อย
เจ๊แดงเป็นคนรับสายเด้อนั่น
เออเดี๋ยว
เออเป็นคนคุยกับปู่บ่แม่นน่ะหรือฟังนำกันล่ะเจ๊แดงก็เลยถ่ายเอาปู่
เออ เออ
ลง YouTube อยู่ที่ปู่โทรไปหาเฮฮามื้อนั้นน่ะบัดนี้เฮฮาเพิ่นชวนมา อยู่เจ๊แดงว่ามันไกลเทิงบ่ว่างเทิงไปหลายทาง ก็เลยบ่มานำเพิ่นเพิ่นก็ชวนอยู่
ก็เว้าแบบตรงๆแต่ตำบิดตำกอแต่ที่แรก เห็นหน้าเจ๊แดงนี่มีคนแนะนำก็เลยถือจริตอยู่ที่นั่นก็ได้บัดที่นี่เห็นเจ๊แดงไปอยู่วัดชีปะขาวปู่ก็เลยบ่อยากไปยุ่ง
ค่ะ
เออ บัดที่นี่ก็มีความคิดว่าอยากให้เจ๊แดงเขามาพัฒนาวัดซอยกันเนี่ยเขามาเป็นเก็บที่อิหยังหรือว่าเขาเอิ้นนั่นซอยกันนะ
อืม ค่ะ เป็นผู้
พอเบิ่งเบิ่งแล้ว
มานำเสนอ
เออเป็นเอ่อนำเสนอส่วนการบุญการกุศลเนี่ยเพราะว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเป็นคนที่ฝักใฝ่ทางบุญทางกุศลอยู่เป็นผู้ซื่อสัตย์อยู่
ค่ะค่ะ
เอ่ออันนี้เขาบ่ได้ว่าพาดพิงไปช่องนั้นช่องนี้เด้นี่นี่ในความเห็นของหลวงปู่อาพระอาจารย์ผู้เจ้าสำนักอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเล็งเห็นความสำคัญของเจ๊แดงอยู่ว่า
ค่ะ
เป็นผู้ฝักใฝ่ในการบุญอยู่
ค่ะ
พระอาจารย์ก็ หลวงปู่นี่ก็ติดตามอยู่
ค่ะ
ติดตามดูช่องอยู่นะว่าคือใส่ได้ใส่ได้อยู่เป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่
ค่ะ
เบิ่งออกอยู่ผู้ใดดีบ่ดีนั่นแหละ นั่นแหละบัดที่นี่ก็เลยว่า ไอ้มีคนถามหลายมีคนถามหลายเนาะว่าร่างทรงนี่สิมาเมื่อใดร่างทรงผู้ตีลังกาเนี่ยหรือว่าโยมเหมียวเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ตามเห็นเขาเจ้านั่นเว้ากันแต่ว่าหลวงปู่ก็บ่ได้ไปนั่นดอกอ่าเห็นเขาเจ้าเว้ากันเนาะหลวงปู่บ่ได้ไปออกคำเห็นว่าตรงมามื้อนั้นมื้อนี้เด้อที่เห็นแต่เขาเจ้าว่าสิมาวันที่สิบสามนะอันนี้หลวงปู่ได้ยินเขาเว้ากัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เออเขาว่าสิมาวันที่สิบสามก็ บ่เป็นหยัง ก็ ก็แล้วแต่
เพิ่นเคยให้ถูกบ่ค่ะเพิ่นเคยให้ถูกบ่
ฮะ
ร่างคนชื่อเหมียวอะ
ตีลังกา
อ๋อ
ผู้เก่าเก่าเกียรติ
เก้าเก้าเจ็ด
นั่นล่ะ แม่นผู้เพิ่นให้เก่าเก่าเกียรติละผู้เพิ่นให้เก่าเก่าเกียรติอยู่วัดนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
ที่เพิ่นให้ปัญหานั่นละแต่ว่าหลวงปู่ก็บ่ได้ฮู้จักกันเป็นการส่วนตัวดอกกับเพิ่นเพิ่นว่าปู่ขุนหาญไปเข้านิมิต
อ๋อ
เอ่อปู่ขุนหาญปู่ดำเฮานี่ไปเข้านิมิต
ค่ะ
ซึ่งหลวงปู่เป็นพระอยู่วัดนี่ก็อยากโปรดภัยญาติโยมเนาะซุมื้อเศรษฐกิจมันก็จังว่าล่ะมันก็แล้วแต่ความเชื่อหลวงพ่อบ่ให้สอนให้งมงายเด้บ่ให้สอนให้เล่นเลขเล่นเบอร์เด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในเมื่อยุคเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ จังซี่ก็ เอ่อ ทางที่เพิ่งของญาติโยมก็แล้วแต่ที่นั่นเอาแต่ว่าหลวงพ่อบ่ได้สนับสนุนการพนันนะ
ค่ะ
นั่นล่ะนี่คือความคิดหลวงพ่อความเห็นหลวงพ่อแต่ว่าถามว่าหม้องนี้คันมันมีคนที่ว่าพัฒนา ต้องการพัฒนาจริงๆหรือว่า <coughs> ต้องการช่วยหลวงพ่อจริงน่ะ ช่วงนี้หลวงพ่อว่าอยากสร้างองค์ดำ บัดนี้
อืม
โยมแดงอธิษฐานว่าเอ้าคืออยากสร้างองค์ดำเพราะว่าเพิ่น เขี่ยวเข็นเสียเหลือเกินในใจเนี่ยมัน
อ๋อ
คันสร้างตัวนี้ขึ้นเนี่ยอยากได้หยัง
ที่ที่ที่มองเห็นอยู่นั่นเด้ปู่
นี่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 เฮ็ดรูปหล่อประมาณสามเมตร
สร้าง สามเมตร
อ่าคันผู้ผู้ใดมีส่วนตรงนี้อยากได้หยังเนี่ยอยากได้หยังเนี่ยหลวงพ่อสิบอก
ค่ะ อ๋อ บัดนี้มันสิเฮ็ดอีกบ่ค่ะ
สิเฮ็ดอีก
สิเฮ็ดองค์แบบใด
สิเฮ็ดรูปหล่อองค์เพิ่นนี่แหละ
รูปหล่ออันนี้อันนี้เป็นรูปหยังค่ะหุ่นบ่
ก็หุ่นเพิ่นเอ่อรูปหล่ออยู่นี่อันองค์นี้องค์นี้แค่จำลองชั่วคราวซื่อ
หุ่น จำลองชั่วคราว
องค์เอาองค์นั้นแท้ๆอยู่ต้นพร้าว
อ๋อเอา เอาแบบเฮ็ดสมบูรณ์อันนี้คือรูป
เออแบบสมบูรณ์ไหม
ตั้ง เพิ่นอันนี้สงสัยอั่นเพิ่นซื้อมาเลยเนาะบูชามาเลยเนาะ
เออบูชามาซื่อกันเอาเอามาเบิ่งเป็นตัวอย่าง
ตัวนี้ บ่ได้รูปบ่ได้รูปหล่อ
แต่ว่ารูปหล่อจริงๆเนี่ยบ่ทันได้ปั้นขึ้นนี่เอามาเป็น
อ่า อ๋ออยากได้รูปหล่อ
เล็ดนิ้วหยังเอ่อไปโปสเตอร์ซื่อๆ
อ๋อค่ะค่ะสร้างรูปหล่อนำกันค่ะท่านผู้ชมปู่องค์ดำ
เอ่อก็เลยว่าคันโยมแม่แดงนั่นน่ะเก้แดงเอ่อหรือว่าแม่แดงเฮาเนี่ยเป็นผู้ใจบุญในทางการกุศลแนะนำ เอฟ ซี เฮาหรือว่ามารวมกันแหน่มาพัฒนาซอยกันแหน่วัดพัฒนาวัดป่าบ้านเราซอยหลวงปู่แหน่ซั่นเด้
ค่ะโอ้ยทางเขามาทุลักทุเล
เออ แม่นทางเขามาก็บ่ดี
โอ้ยทางไปหน้าบ้านเจ๊แดงลาดยางแล้ว
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
<laughs> โปรยหินแล้ว
คือเออ
อันนี้หยิบตมเมื่อคืนฝนตกบ่ค่ะ
เออแม่นแม่นแม่นนั่นล่ะคือ
เมื่อคืนฝนตก อ๋อ
หลวงปู่ก็เล็งเห็นความสำคัญของเก้แดงอยู่เพราะว่าหลวงปู่นี่ก็บ่ว่านั่นเราก็พอเบิ่งออก
ค่ะ
ว่าเพิ่นเป็นผู้จิตใจบริสุทธิ์อยู่ตามเพิ่นที่เฮ็ดนำวัดมาต่างๆมาก็ได้ก็เฮาบ่แม่นของผู้ใดดอกเฮาก็เฮ็ดไว้ในสืบสานทางศาสนาให้มันเจริญงอกงามรุ่งเรืองมานั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เฮาก็เอาบุญเอากุศลมนุษย์อยู่ได้บ่ถึงร้อยปีเนาะ
ค่ะ
แม่แดงเนาะ
ค่ะ
เอออันนี้เฮาคือเฮาเฮ็ดไว้เฮาได้
เฒ่าแก่แล้วก็ใฝ่ในบุญในธรรมนะ
แม่นเพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนคิดจังซั่นเด้
ค่ะ
บ่แม่นหลวงพ่อสิไปอ่าแต่นั่นวันเถาะแต่ว่าคันนั่นก็ให้แม่แดงแนะนำ เอฟ ซี เนี่ยว่าให้มาทางนี้แหน่เฮาเฮามีโชคนำกันแหมบ่แน่เด้ญาติโยม
ค่ะค่ะค่ะเนาะ
<laughs> อันนี้
วันที่สิบสามที่เพิ่นผู้เพิ่นเอาแม่นสิมาเอา
เออบวงสรวงวันที่สิบสาม
เจ๊แดงก็ว่ามันไกลบ้านเจ๊แดงเจ๊แดงเลยบ่มาบัดนี้เครื่องนักข่าวเพิ่นก็มาหลายช่องอยู่เจ๊แดงก็
บ่บ่วันที่สิบสามสิฮอดนี่
จ้าจ้าแม่น
สิมา
อันนักข่าวเพิ่นก็เข้ามาหลายช่องอยู่ก็เลยคิดว่าบ่อยากอั่นมามามาทับเส้นทางรุ่นน้องรุ่นไอ้หลังเพิ่นให้เพิ่นมานำเสนอซะบ้านเจ๊แดงไกลเจ๊แดงว่า
อืม
บัดนี้ได้มีโอกาสผ่านมาใกล้แล้วเมื่อคืนนอนอยู่ปทุมรัฐอยู่ใกล้ก็เลยมา
อ่า
อ่าก็นัดหมู่อีกช่องหนึ่งเข้ามาอยู่เพิ่นสิมานำก้นอยู่
อืม อืมอืม เมื่อคืนนี่นอนอยู่ปทุมรัฐเนาะ
ค่ะอยู่ใกล้ห้าสิบ
เออ
กว่าโลมานี่
บัดนี้แม่แดงมาเห็นเราเป็นจั่งใดสถานที่หม้องนี้มันสัปปายะบ่มันเหมาะแก่การเฮ็ดการสร้างบ่
ค่ะก็อยู่ห่างไกลบ้านอยู่
เหมาะแก่ กันดารอยู่เดะเนาะ
กันดารอยู่ทางทางน่ะ
หนทางเข้ามาก็บ่ดี แม่นหนทาง
ทางน่ะโปรยหินก็จะดีเนาะ
เออดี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 โปรยหินแม่นโปรยหินเข้ามา
โปรยหินก็จะดี ทางยากออกมาจากวิดบ้านเลยส่ำทางเกวียนนะ
แม่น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 
เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนมาเละเทะไปเบิดเนาะ
อืม
อ๋อปกติทางใดบ่คือจั่งซี้เดะอันนี้ใกล้ความเจริญใกล้ในเมืองอยู่แต่ว่า
แม่น
ทางมาวัดเรามันสิผ่านทุ่งนาเนาะผ่านทุ่งนามาหน่อยหนึ่ง
แม่น
แล้วก็ทางทางบ่เป็นทางหินน่ะจักหน่อยก็สิมีหินมาโรยก็จะดี
คือ ก็ ทางก็เขาเอามาลงให้ช่วงหนึ่งอบตแต่มาอยู่ใหม่บัดทีนี้ก็งบมันบ่ทันเข้ามาเนาะ
แต่ว่าเป็นดินแหมเนาะ
อืมมันเป็นดินแม่น
เป็นดินน่าจะเป็นหินน่ะ
อืม มัน
ค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อแต่ว่าคันถูกมาแล้วให้มีสัจจะ
ค่ะ
เอ่อให้มีสัจจะในการช่วยทางวัดทางวาแหน่ อ่าคันมีโอกาสว่าให้มีสัจจะมาช่วยกันแหน่เพราะว่า
ค่ะ
ภูมินี่มันเป็นภูมิจั่งใดหลวงพ่อก็บ่รู้ดอกผู้อยู่มานี่ก็ดีแต่ว่า
อืม
อิหยังต่างๆก็คนก็คันเว้าไปก็ว่า นับบ่ถ้วนดอกแต่ที่ได้ไปจากนี้แม่นแต่บ่ทันเป็นข่าวนี่ก็ดี
ที่แรงเนี่ยนะคะปูเพิ่นแรงอยู่นะ
หึ
ปูเพิ่นแรงปูเพิ่นแห้งอยู่เนาะ
ฮ้วย
ปูเพิ่นแห้งอยู่
ก็ว่ามัน ไปหาฮอดคนอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่เยอรมันพู้นแหล้ว
อ๋อ
ไปมุกดาหารแหน่ไปกรุงเทพแหน่ไปบอกเลขเขา สาไสยายันแหล้วถือกันแต่ก่อนนี่ก็ได้แต่ว่าทันเป็นข่าว
อ๋อ
มันหั้นบ่มีการสื่อสารที่ไวขนาดนี้มันก็เลยการทำบุญทำหยังมันก็เลยอยากเป็นขัดข้องแหน่คือบ่มีสะพานบุญแหมคือแล้วแต่เขาสิให้
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงกลับมาไหว้ศาลปู่ดำ บ้านเราตำบลแค้นใหญ่เนาะค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เจ๊แดงก็ได้มาถึงมาพอแล้วมากราบไหว้บูชาแล้วก็ขอโชคขอลาภแทนท่านผู้ชม เจ๊แดงให้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะ กี้ก็คุยกับปู่มาแล้วเนาะ ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินนะ กิตติศัพท์เพิ่นก็บ่ธรรมดาเนาะค่ะ สถานี ค่ะท่านผู้ชม ยามกลางคืนปู่ว่าสิเป็นคือเมืองอีกเมืองหนึ่งเจ๊แดงว่าก็คล้ายๆคำชะโนดเนาะ คิดว่านะ เพราะว่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของเพิ่น ท่านผู้ชมก็เคยสิได้ยินกิตติศัพท์เพิ่นแล้วเนาะค่ะ จักหน่อยสิมีคนมาเอาห้าน้อยค่ะท่านผู้ชมห้าน้อยสามตัวจากปู่เพิ่นมาเอาทุกมือก็ถูกทุกมือเนาะ แต่สำหรับเลขใหญ่ เฮาก็ถ้าฟังวันที่สิบสามนำเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเจ๊แดงก็สิมา ในวันที่สิบสามเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสมาถ้าบ่ได้ติดธุระทางอื่น เนาะผู้เพิ่นมาเอาก็ได้แม่นๆนำกัน เจ๊แดงก็ มาหาซองให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน เทื่อมีโชคมีลาภ ปู่เอ้ย ขอแฟนคลับ เอฟ ซี เจ๊แดงให้เห็นตัวเลขนำไปซื้อก็ขอให้ถูก นะเด้อค่ะปู่ ซองเอาค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ปู่เอ้ยขอโชคขอลาภ ให้แฟนคลับทั้งบ้าน ให้ได้เห็นนำให้ได้ถูกนำ เอา ท่านผู้ชมว่าตัวใด เจ๊แดงว่าบ่ทันขาดคำก็เห็นไหม เจ๊แดงเห็นเป็นเก้าหาดิท่านผู้ชม นะ พ่อเว้าบ่ทันจบคำเจ๊แดงก็มองเห็นเลยแหม อันนี้คือเลขสองเนาะ เลขสองมานี่ก็มานี่ นี่แหมเลี้ยวเข้ามาก็เห็นโดนแหม พ่อเว้าอยู่ดีๆ มาแต่บ้านใดค่ะ
ดงย่างดงกลางเลยจ้ะ
ดงย่างดงกลางหรือท่านผู้ชมสิเห็นเป็นตัวใด เห็นคือกันกับเจ๊แดงบ่ มองไกลก็เห็น นะ มองไกลจักหน่อยก็สิเห็นอยู่ เห็นเป็นตัวเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงว่าเก้าหาดินี่ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านว่าแม่นบ่
เลขข่อยได้กัน
ฮะ
เต็มอันหมดละ
บ่
เลขข่อยได้
เออสิไปซื้อไสดิเจ๊แดงว่ามัน
หาเก้า บ่มีเลย
ว่ามันซื้อไว้หรือว่านั่นซื้อนะอ๋อซื้อ
ลอตเตอรี่เต็มหมด บ่ได้จักใบเลย
ได้ลอตเตอรี่คู่หนึ่งมั้ง
ข่อยบ่ได้จักใบเลย
อ้าวเฮ็ดได้สิซื้อได้เนาะปู่เอ้ย
ข่อยข่อยได้ข่อยเห็นทำเลยเห็นอยู่
บ่ อ้าวมาเห็นตัวตรงมันดังเลยเดี๋ยวนะ โอ้ เบิ่งตัวอื่นกับท่านผู้ชมมีบ่ก็เห็นหาตัวอื่นก็เห็นหาอยู่คือเก่า ปู่ดำมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชม มีความศักดิ์สิทธิ์เจ๊แดงเขามากอะ โอ้ ฟังปู่เพิ่นเว้าเจ๊แดงศรัทธาเลย เจ๊แดงศรัทธาเลยฟังปู่เพิ่นเว้าล่ะ ตะกี้ก็เบิ่งคลิปผู้อื่นก็บ่ได้ใครได้เบิ่งปานใดเนาะ บ่ใครได้ติดตามปานใดเบิ่งเบิ่งผ่านๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งได้ค่ะท่านผู้ชมบ้านบ้านเหล่าตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ไกลหมู่บ้านอยู่เดะ เป็นป่า เป็นดอนเป็นป่า รอบนั้นก็เป็นทุ่งนาเนาะ มันคือเมืองเมืองหนึ่งเข้ามาแล้วมันมีความรู้สึกว่า อยู่ในป่าแล้วก็ ซุ่มเย็น เหมือนเหมือนคำชะโนดเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ เอาเอาโชคเอาลาภไปจากเจ๊แดงเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ เอาถ้าถ้าเพิ่นสิมาเอาห้าน้อยอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวถ้าเพิ่นแจกหน่อยค่ะสำหรับห้าน้อยเพิ่นมาเอาทุกมือเพิ่นก็ถูกทุกมือสามตัวเพิ่นได้ว่าซั่น รอเพิ่นอีกนิดนึง มันใกล้สิมาฮอดแล้ว